สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมอยู่ใจกลางทุ่งหญ้าสวาน่าของทวีปแอฟริกากลางครับ ช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสมาเกาะติดสถานการณ์ที่เกี่ยวกับช้างในประเทศแคเมรูน สถานการณ์ตอนนี้จะรุนแรงแค่ไหน และรัฐบาลของแคเมรูนจะจัดการกับกลุ่มก่อการร้ายที่เข้ามาสังหารช้างสวรรณานี้อย่างไร ติดตามจากเปิดหน้าคุยตอนนี้ที่รายงานจากประเทศแคเมรูนครับ จำนวนช้างในประเทศรอบๆแคเมรูนลดลงอย่างชัดเจนครับ ในสาธารณรัฐแอฟริกากลางจำนวนช้างลดลงจาก แปดหมื่น ตัวเหลือไม่ถึงหลักพัน ในช่วงเวลาไม่ถึง สามสิบ ปีที่ผ่านมา ส่วนที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกจำนวนช้างลดลงจากหลักล้านตัวในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ เหลือเพียงหลักแสนตัวเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว และเหลือไม่ถึง หนึ่งหมื่น ตัวในการสำรวจครั้งล่าสุด ส่วนในสาธารณรัฐคองโกจำนวนช้างลดลงกว่าครึ่งในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา และในประเทศแคเมรูนเองก็เพิ่งเกิดเหตุสังหารช้างป่าแอฟริกา สามร้อย ตัวเมื่อปีที่แล้ว หน่วยจู่โจมพิเศษได้พาผมขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาสำรวจอุทยานแห่งชาติบูบาจิดาอุทยานแห่งชาติแห่งนี้เมื่อหนึ่งปีที่แล้วได้เกิดการสังหารช้างป่าแอฟริกาทั้งหมด สามร้อย ตัว หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาทางรัฐบาลของแคเมรูนตัดสินใจที่จะส่งกำลังทหารทั้งหมด ห้าร้อยถึงหกร้อย นาย มาเฝ้าระวังที่ป่าแห่งนี้ ซึ่งแม้จะมีข่าวดีว่าตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาจะยังไม่มีเหตุในการสังหารช้างขนาดใหญ่อีก แต่ว่าจากการสำรวจแล้วจำนวนช้างในผืนป่าแห่งนี้ก็ลดน้อยลงมากครับ นักสังหารได้ใช้อาวุธสงครามปลิดชีวิตช้างทั้ง สามร้อย ตัวอย่างเลือดเย็น ผู้ก่อการร้ายเดินทางจากประเทศชายแดนด้วยม้าและอูฐเข้ามาในประเทศแคเมรูน จำนวนของนักสังหารนับร้อย ใช้วิธีการตรีกรอบล้อมช้างไม่ให้หนีไปไหน แล้วไล่ยิงทีละตัว ก่อนที่จะใช้ของมีคมปาดหน้าช้างเอางาออก ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่ากลุ่มก่อการร้าย ปฏิบัติการอย่างไม่เกรงกลัวทั้งชาวบ้านและตำรวจ จนกระทั่งหลังทำการได้สิบวันรัฐบาลแคเมรูนก็ได้สั่งการให้ทหารเข้าจู่โจม จึงทำการหยุดการสังหารหมู่ได้สำเร็จ
I think the ivory trade is very bad because just like you can see now we have to pull out resources to protect e- e- elephants. It's also very bad for the wildlife. Overall, it's very bad. It's also very bad because it developed bad habits, organized crimes starting to get a hold over the wildlife. That's not good. That's not good.
When I see them, I'm happy because it gives a reason for my being here. If I'm, if I'm here and I saw I don't see elephants, I will feel bad. When I see them, it give a, it, it give a meaning, it give a purpose to my mission. They use a rifle. We don't know which type of rifle, but a heavy weapon like A K forty-seven. That's what poachers used last year.
ความทุ่มเทของรัฐบาลแคเมรูนสะท้อนให้เห็นได้ชัดเจนจากหน่วยจู่โจมพิเศษ บี ไอ อาร์ นี้ เฮลิคอปเตอร์ที่เห็นบินอยู่ต้องเสียงบประมาณกว่าวันละ หนึ่งแสน บาท อาหารที่ใช้เลี้ยงดูทหารหน่วยนี้มีมูลค่าถึง สองล้านบาทต่อเดือน รัฐบาลแคเมรูนประเทศที่ยากจนกว่าไทยถึง สี่ เท่า ต้องจัดสรรงบประมาณหลายล้านดอลลาร์เพียงเพื่อการปกป้องช้างจากกลุ่มนักสังหาร ที่นี่คือฐานทัพของหน่วยจู่โจมพิเศษ บี ไอ อาร์ ซึ่งเป็นหน่วยทหารของทางแคเมรูนครับ เดิมทีหน่วยจู่โจมพิเศษ บี ไอ อาร์ ถูกออกแบบมาเพื่อทำงานในการเข้าไปสกัดกั้นบรรดาอาชญากรรูปแบบต่างๆที่เกิดขึ้นบริเวณแคเมรูนทางเหนือ แต่ว่าหลังจากที่เกิดเหตุการสังหารช้างป่าสวาน่ากว่า สามร้อย ตัวที่บริเวณอุทยานแห่งชาติบูบาดิจาทำให้ทหารกว่า ห้าร้อย นายถูกส่งมาสมทบเพิ่มเติมเพื่อที่จะดูแลเรื่องของช้างป่าเหล่านี้ปกปักรักษาไม่ให้ช้างถูกฆ่าเพิ่มมากขึ้นไปกว่านี้ครับซึ่งนอกจากประเทศแคเมรูนแล้วประเทศต่างๆในแถบแอฟริกากลางก็ยังต้องจัดสรรปันส่วนบรรดากองกำลังทหารในการดูแลรักษาช้างป่าซึ่งถือเป็นสมบัติของแต่ละชาติในแถบนี้ครับ พันเอกบูบาเดโบเคโอหัวหน้าหน่วยจู่โจมพิเศษของอุทยานแห่งชาติบูบาจิดาบอกว่าถ้าเลือกได้เขาอยากเก็บงบประมาณที่ต้องมาลงทุนกับการปกปักรักษาช้างไปให้กับเรื่องของการศึกษามากกว่าพันเอกบูบาบอกว่าถึงวันนี้โรงเรียนในแคเมรูนยังมีหนังสือไม่พอที่จะให้เด็กๆเรียนแต่รัฐบาลก็จำเป็นที่จะต้องเอางบประมาณมาเทให้กับการปกป้องช้างเพียงเพราะแค่ยังมีความต้องการงาช้างในตลาดโลกอยู่
Le bataillon d'intervention rapide. Un, deux, trois, chant. Le bataillon d'intervention rapide pour la protection de notre pays, le Cameroun. Le bataillon. Le bataillon d'intervention rapide pour la protection de notre pays, le Cameroun. Travail, confiance et la discipline.
เสียงเพลงชาติของประเทศแคเมรูนจากหน่วยชุดจู่โจมพิเศษอุทยานแห่งชาติบูบาจิดาดังขึ้นทุกเช้าเป็นสัญญาณของวันใหม่ที่พวกเขาจะออกไปทำหน้าที่ปกปักรักษาช้างที่อยู่รอบๆในแต่ละวันทหารกว่าร้อยนายจะถูกจัดแบ่งออกเป็นกลุ่มๆเพื่อออกไปลาดตระเวนตามจุดต่างๆซึ่งถือว่าเป็นงานสำคัญในการสอดส่องไม่ให้นักสังหารเล็ดลอดจากสายตาในการดูแล ผมได้ออกมาลาดตระเวนพร้อมกับทหารของหน่วยจู่โจมพิเศษ บี ไอ อาร์ นะครับ ซึ่งการลาดตระเวนของพวกเขาแต่ละครั้งก็จะ แยกย่อยไปตามจุดต่างๆ ทั่วอุทยานแห่งชาติบูบาดิจ้านะครับ ซึ่ง จำนวนการลาดตระเวนของทหารของหน่วยจู่โจมชุดนี้เนี่ยก็จะแตกต่างกันไป แต่ว่าทุกครั้งเนี่ยพวกเขาจะออกไปเดินเท้าไม่น้อยกว่า สิบ วันนะครับ เพื่อที่จะสังเกตการณ์ว่ามีหน่วยสังหารเข้ามาจู่โจมช้างที่อยู่ในอุทยานแห่งชาตินี้มากน้อยแค่ไหนครับ กว่า หนึ่งร้อย วันที่หน่วยจู่โจมนี้เริ่มปฏิบัติการ ก็ยังไม่เคยมีเหตุสังหารช้างอีกเลย แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการทำงานอย่างหนักหน่วง ของเหล่าทหารชุดจู่โจม ที่ออกลาดตระเวนไปทั่วผืนป่าบูบาจิด้าแห่งนี้ ข้างหลังผมนี้คือหน่วยจู่โจมพิเศษ บี ไอ อาร์ ที่ทำการสาธิตในการลาดตระเวนครับ กลุ่มทหารเหล่านี้จะต้องทนทานต่ออุณหภูมิสูงถึง สี่สิบห้า องศาเซลเซียส และพวกเขาสามารถดำรงอยู่ในป่าได้ แม้ว่าจะไม่พกน้ำออกมาบริเวณพื้นป่าแม้แต่หนึ่งขวดครับ เพราะพวกเขาจำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยการหาน้ำดื่มเอาจากในผืนป่าเท่านั้น ทหารเหล่านี้ต้องปฏิบัติหน้าที่ตามกฎอย่างเคร่งงวดครับ และนี่คืออีกหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ในรอบ หนึ่งร้อยสาม วันที่ผ่านมา ยังไม่เคยเกิดเหตุการสังหารช้างป่าเกิดขึ้น หลังจากที่หน่วย บี อาร์ เข้ามาประจำการครับ ทหารแต่ละคนที่ลาดตระเวนอยู่ในอุทยานจะมีหน้าที่แตกต่างกันไปครับ เช่นทหารที่ยืนอยู่ตรงกลางจะเป็นหัวหน้า มีปืนที่ใช้ส่องในยามค่ำคืน ทหารที่อยู่เคียงข้างหัวหน้า จะมีอุปกรณ์ติดต่อสื่อสาร ทั้งระบบ จี พี อาร์ เอส และระบบสัญญาณดาวเทียม ส่วนทหารที่อยู่ปีกซ้ายและขวาจะมีปืนสไนเปอร์ ตามกฎหมายแล้ว หน่วยลาดตระเวนนี้ พร้อมที่จะสังหารผู้ก่อการร้ายที่เข้ามาจู่โจมสัตว์ป่า พันเอกเบียร์ฮอปส์ หัวหน้าส่วนลาดตระเวนเล่าว่า ทหารแต่ละคนที่เข้ามาทำหน้าที่นี้ จะต้องผ่านการคัดเลือกเป็นอย่างดี ครับผมคุยกับหัวหน้าหน่วยลาดตระเวนนะครับ So Beer, how how many days are these guys patrolling in the forest?
Uh, usually they spend between four and ten days at a time in the forest. We like to go for ten days because that enables them to really cover a, a bigger, a bigger, a bigger area and to get a feel, a sense of the field, you know.
อือฮึ อือฮึ
So they live off the land, they carry the water, they carry the food, they sleep out there for ten days at a time, at least usually.
อือฮึ
They're trained for those type of mission.
อือฮึ
That's the reason why we're here.
อืม
So you, you don't know how much you can hold, but the, the, they're trained to hold, uh, uh, they're, they're trained to work on the extreme stressful, uh, condition.
อือฮึ อือฮึ
So how much do we evaluate how stressful it is? I don't know.
ข้างหลังผมนี่เป็นอูฐนะครับ ไม่ใช่อูฐธรรมดาสามัญทั่วไป แต่ว่าเป็นอูฐที่ถูกจับกุมได้ระหว่างการสังหารช้างทั้งหมด สามร้อย ตัวเมื่อปีที่แล้วนะครับ ครั้งนั้นเนี่ยกลุ่มก่อการร้ายที่เดินทางมาทั้งหมด แปดสิบ รายเนี่ยสัญจรมาด้วยสัตว์สองประเภทครับ คืออูฐกับ ม้า และนี่คือหนึ่งในอูฐที่หลังจากที่มีการเข้าไปจับกุมกลุ่มก่อการร้ายได้เนี่ย ก็ถูกจับเอาไว้นะครับเป็นเชลยเอาไว้ที่นี่ สังเกตเห็นที่นี่นอกจากอูฐแล้วก็ยังมีม้านะครับที่จับไว้ได้เท่าที่ผมเห็นเนี่ยเห็นอูฐเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นแล้วก็ม้าอีก สองสาม ตัวที่อยู่รอบๆหน่วยจู่โจมพิเศษจุดนี้นะครับก็เรียกว่าเจ้าอูฐตัวนี้ไม่ธรรมดาครับเป็นเหมือนหนึ่งใน อุปกรณ์เป็นเหมือนหนึ่งใน ยานพาหนะในการสัญจรจากประเทศของกลุ่มก่อการร้าย เข้ามาถึงที่ทุ่งหญ้าสวรรณาที่อุทยานแห่งชาติบูบาจีดาแห่งนี้ ใช้เวลาสัญจรทั้งหมดสิบวันนะครับคุณผู้ชมตอนนั้น ก็เข้ามาเสร็จสรรพเนี่ย ทำการตัดงาช้างได้แล้ว ทำการฆ่างาช้างทำการฆ่าช้างไปทั้งหมดสามร้อยตัวกำลังจะเดินทางกลับแต่ว่าทหารของแคเมรูนได้รับทราบก่อนจึงรุดหน้าเข้ามาจัดการนะครับ จับกลุ่ม กลุ่มก่อการร้ายเนี่ยทั้งหมดยี่สิบรายแล้วก็จับพวกอาวุธยุทโธปกรณ์รวมถึงเนี่ยนะครับยานพาหนะที่ตกเป็นเชลยตอนนี้ ได้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ครับ ก็เป็น เรื่องราวนะครับ อีกมุมนึงมาดูบ้างนี่ที่หยุดได้เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมคือผมเนี่ยวิ่งไล่มันเนี่ยนานมากนะครับเป็นสิบยี่สิบนาทีแต่ว่ามันแวะถ่ายหนักอยู่ครับก็เลยสามารถหยุดยั้งเอาไว้ได้
วองกาไวกลับมาแล้วนะครับ ในการนำตำนานยิปมันมาถ่ายทอดอีกครั้งหนึ่งใน The Grandmaster และเบื้องหลังอันเข้มข้นของภาพยนตร์แนวระทึกขวัญที่นำโดยนิโคลคิดแมนกับ Stoker และปิดท้ายด้วยเบื้องหลังสุดอลังการการออกแบบเครื่องแต่งกายกับภาพยนตร์ของ Walt Disney เรื่อง Oz นั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้กับผมนิมิตราในรายการ M Showbiz สารพันบันเทิงเพื่อคนคอหนังครับ วันอาทิตย์ที่ สิบ มีนานี้นะครับ สิบสามนาฬิกาทางช่อง Nation Channel ครับ
หลังจากได้มีโอกาสขึ้นเฮลิคอปเตอร์สำรวจแล้วผมก็ได้มีโอกาสนั่งรถสำรวจอุทยานแห่งชาติบูบาจีดาแห่งนี้นะครับซึ่งตลอดสองข้างทางที่อยู่ใกล้ชิดกับเขตแดนของประเทศชาดผมก็ได้มีโอกาสเห็นสัตว์ป่าอย่างเช่นกวางตลอดเวลานะครับเป็นสัตว์ป่าที่สมบูรณ์แบบมากและความอุดมสมบูรณ์ตรงนี้ก็เป็นโอกาสของบรรดากลุ่มก่อการร้ายนะครับในการเข้ามาพยายามสังหารทั้งช้างและสัตว์ป่าต่างๆซึ่งนี่คือจุดที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดซึ่งก็แปลว่าเป็นจุดเสี่ยงที่สุดที่จะเกิดการสังหารช้างครับ อุทยานแห่งชาติบูบาจีดาเป็นอุทยานขนาดใหญ่กว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตารางกิโลเมตรขนาบข้างด้วยประเทศชาดและไนจีเรีย ภายในอุทยานอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์สงวนต่างๆทั้งช้าง กวางลิงกอริลลารวมไปถึงซากของสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วอย่างแรดดำหรือว่าแม้กระทั่งไดโนเสาร์ เห็นกวางข้างหลังไหมครับเมื่อสักครู่ที่วิ่งออกไปครับนี่คือหลักฐานความอุดมสมบูรณ์นะครับของอุทยานแห่งชาติบูบาจีดาแห่งนี้นะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับ เส้นชายแดนของประเทศชาดซึ่งว่ากันว่าเป็นหนึ่งในจุดที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดนอกจากกวางที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้แล้วช้างก็อยู่ในแถบนี้มากนะครับซึ่งแน่นอนว่าความอุดมสมบูรณ์ตรงนี้เนี่ยก็หมายถึงโอกาสในการที่จะเกิดการจู่โจมเข้ามาสังหารสัตว์ป่าทั้งกวางและช้างได้มากซึ่งก็เป็นหนึ่งในจุดที่การดูแลของหน่วยจู่โจมพิเศษของทหารแคเมรูนก็ต้องดูแลในส่วนนี้อย่างเข้มงวดเช่นเดียวกันครับ ความอุดมสมบูรณ์ของอุทยานแห่งชาติบูบาจีดาดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาผจญภัยและใกล้ชิดกับสัตว์ป่าเหล่านี้ ผู้จัดการรีสอร์ทใจกลางอุทยานชาวฝรั่งเศสพอลบอเล่าให้ฟังว่าในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมาจำนวนนักท่องเที่ยวลดลงอย่างมาก พอบอถือเป็นหนึ่งในคนที่ใกล้ชิดกับผืนป่าแห่งนี้ที่สุด และเขาก็เป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดกับเหตุการณ์การสังหารช้างทั้ง สามร้อย ตัวที่สุดด้วย พอเล่าว่าก่อนหน้านี้ช้างจะถูกฆ่าตายโดยเฉลี่ยปีละหนึ่งตัว โดยชาวบ้านในเขตผืนป่าจะนำไปทำเป็นอาหาร แต่ในปี สองพันแปด ได้เกิดเหตุสังหารช้างกว่า สิบสอง ตัวโดยกลุ่มสังหารข้ามชาติ จนกระทั่งในปีที่แล้วก็ได้เกิดเหตุสังหารช้างกว่า สามร้อย ตัว พอบอกว่าถึงวันนี้ยังมีโอกาสที่จะเกิดการสังหารช้างจำนวนมากๆอีก เพราะในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาประเทศโดยรอบทั้งชาดและคองโกก็เกิดเหตุสังหารช้างแบบหมู่มาแล้วและดูเหมือนจะถี่ขึ้นด้วย พอบอกว่าจะมีแค่สองทางเท่านั้นถ้าอยากให้การสังหารช้างยุติลงคือความต้องการงาช้างควรจะหมดลงได้แล้วไม่เช่นนั้นแล้วอีกทางเลือกหนึ่งก็คือปล่อยให้ช้างสูญพันธุ์ไปก่อน
Les éléphants sur la planète, je pense que euh, chacun doit pouvoir comprendre la, la symbolique et l'utilité de, ces, de, de maintenir euh, vivante un emblème aussi fort de la survivance de la faune sur la planète. Je crois que c'est un symbole extrêmement fort et que chacun devrait pouvoir comprendre ça. Donc, si la Thaïlande, qui, comme vous le dites, est le deuxième marché mondial de l'ivoire, pouvait donner l'exemple en montrant qu'on peut se passer d'ivoire, euh, ça serait extrêmement fort, non seulement pour nous, non seulement pour notre raison de vivre à tous ici, mais aussi euh, au niveau de la planète pour la prise de conscience que euh, représente euh, le fait de dire que nous n'avons pas la, le droit, nous, à notre niveau, de gaspiller nos ressources et de mettre un terme à ce qui a été Euh, depuis des centaines de millions d'années, le témoignage de la vie sur Terre. Est-ce qu'il est acceptable de penser que dans ma génération, j'ai cinquante-trois ans, est-ce qu'il est acceptable de penser que en une génération, on ait vu disparaître le rhinocéros, on ait vu disparaître le lycaon, on ait vu disparaître le guépard, et que nos enfants n'aient plus le droit de voir ça? Au nom de quoi? Je, je crois que le, le message est là. Euh, on a euh, un devoir, on a un devoir, nous tous, ici sur le terrain et à l'autre bout de la chaîne, vous là-bas, on a le devoir de préserver notre futur. Pour nous, pour nos enfants, pour les générations à venir. Ce n'est pas du sentimentalisme vis-à-vis des éléphants, c'est simplement du bon sens par rapport à la gestion de la planète sur laquelle on vit.
นักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสกลุ่มนี้เดินทางมาชมความสมบูรณ์ของอุทยานและสัตว์ป่า เด็กน้อยเหล่านี้คือหนึ่งในกลุ่มคนที่เป็นสักขีพยานการสังหารช้างเมื่อปีที่แล้ว พวกเขาบอกว่าภาพที่พวกเขาเห็นน่าเศร้าใจมากๆ
You came several times ago? Tu es déjà venu plusieurs fois, toi?
Yes.
Tu avais déjà vu des éléphants ou c'est la première fois?
Euh, ici,
Mm-hmm.
c'est, j'avais déjà vu des carcasses.
The carcass. So he said, the boy said he went last year and he only saw uh, some not alive elephants, but elephants who were killed. He saw that and he was shocked by that. And this time, one year later, we came and uh, yesterday we saw a few uh, elephants, mm-hmm. a small group. So he, they were very happy. They said, oh, there are some who are still alive. Mm-hmm. That's what he said.
Euh, qui sont en, à moitié en voie de disparition.
It's frightening to see some people can kill animals uh, that are protected and uh, about to dis disappear. Mm-hmm. Continue.
Pour, euh, pour, euh, pour euh, faire des objets et les vendre.
Only, only to sell the ivory. Mm-hmm.
Ça, on a du mal à le croire, mais c'est c'est la réalité.
He said it's about incredible to think people kill only for that, but it's a reality because he saw the corpse of elephants.
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้คือเศษซากช้างที่ยังคงเหลืออยู่ใจกลางอุทยานแห่งชาติบูบาจีดาหลังจากที่เกิดเหตุมานานกว่า หนึ่ง ปีเต็มแล้ว ห้า กิโลเมตรจากประเทศชาดใจกลางอุทยานแห่งชาติบูบาจิดาใจกลางทวีปแอฟริกากลาง ผมเดินสำรวจเข้ามาเห็นเศษซากของช้าง ซึ่งเป็นหนึ่งในช้าง สามร้อย ตัวที่ถูกสังหารเมื่อปีที่แล้ว และนี่คือหลักฐานของความโหดร้ายของกลุ่มก่อการร้ายที่ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาสังหารช้าง และใช้วิธีการไม่ต่างจากที่ทำในการก่อสงคราม นี่คือหลักฐานของความโหดร้ายที่มนุษย์เราทำกับช้าง ถึงเวลาตั้งคำถามกลับไปคนไทยครับ ว่าถ้าเกิดเหตุภาพแบบนี้เกิดขึ้นกับประเทศไทย พวกเราจะทำอย่างไร และพวกเราจะคิดสักนิดหรือไม่ที่จะยุติการค้าขายงาช้างครับ บาสฮอยเบรกจาก WWF แอฟริกากลางเล่าว่ามูลค่าของช้างในวันนี้สูงถึงกิโลกรัมละ หกสิบถึงสองร้อย เหรียญ และนี่เป็นราคาที่ตลาดท้องถิ่นแคเมรูนเท่านั้น บาสบอกว่าราคาของงาช้างจะพุ่งสูงถึงกิโลกรัมละ สองพัน ถึง สี่พัน เหรียญ เมื่อเดินทางไปถึงที่ประเทศจีน ตลาดค้าขายงาช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลก เปรียบเทียบง่ายๆ คือตกงาละ สองแสน ถึง สี่แสน บาท มูลค่าที่สูงขนาดนี้ทำให้สถิติตัวเลขงาช้างในแอฟริกาลดลงจนน่าใจหาย
So elephant poaching is everywhere. It engages thousands of people. It corrupts government systems. It's, it's a multi-million trade. So government officials are also involved in the trade. It's everywhere. It is like drugs. It is like a, it's like a, a trade in arms. So it needs to be considered at the same level as international crime in other illegal products.
หลายคนสงสัยครับว่าประเทศไทยเกี่ยวข้องอะไรกับสถานการณ์การฆ่าช้างที่เกิดขึ้นในประเทศแคเมรูนครับ ความจริงก็คือตลาดค้าขายงาช้างในประเทศไทยใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของโลก และจากการสำรวจตรวจสอบพบว่างาช้างที่ถูกค้าขายอยู่ในประเทศไทย ไม่น้อยเป็นงาช้างที่นำเข้ามาจากประเทศฝั่งของแอฟริกา พูดให้ง่ายที่สุดก็คือว่าช้างที่ถูกฆ่าตายในแคเมรูนมีจำนวนไม่น้อย เกิดขึ้นเพื่อทำการตอบสนองความต้องการของคนไทยครับซึ่งชาวแอฟริกาได้ให้ความเห็นว่าพวกเขารับไม่ได้ที่ประเทศไทยยังคงมีการค้าขายงาช้างอย่างถูกกฎหมาย แต่ละประเทศได้ทำการเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเข้ามามีส่วนร่วมในการยุติการค้าขายงาช้างอย่างถูกกฎหมายตรงนี้ ถึงวันนี้คำถามที่ตั้งกลับไปให้กับคนไทย คือพวกเราได้ทำอะไรเพื่อที่จะยุติการค้าขายงาช้าง และปกปักรักษาช้าง ซึ่งเป็นสมบัติของโลกครับ นพจักร อัตนนท์รายงาน